สวัสดีทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิป วิดีโอ ประกาศขายรถบรรทุกหกล้อดัมต่อใหม่กันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีรถทั้งหมดสามคันนะครับเป็นหกล้อดัมต่อใหม่นะครับ เป็นรถห้างยางใหญ่ทั้งหมดนะครับ รหัสคัสซีก็เป็น เอฟ เอฟ สาม เอช สองคันนะครับ เอฟ เอฟ หนึ่ง เจ หนึ่งคันนะครับ เป็นหัว สมอหนึ่งคันนะครับเป็นหัวปีกนกสองคันนะครับ หัวปีกนกนี่ก็ เอฟ เอฟ สาม เอช นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้ามีจำนวนสองคันนะครับส่วนสีก็สั่งพิเศษมานะครับ เป็นสีขาวมุกทั้งสองคันนะครับ ลูกดำปั๊มปั่นใหม่นะครับ ชุดแต่งก็จัดกันเต็มทั้งสามคันนะครับ เขียนแบบเรียบร้อยนะครับทะเบียนเต็มทั้งสามคันนะครับ ทะเบียนพร้อมพรบเต็มนะครับ คุณลูกค้าซื้อไปก็ไป รอรับโอนเป็นเจ้าของ ได้เลยนะครับ ส่วนทะเบียนเต็มเขียนแบบเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งสามคัน ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับทั้งสามคันพร้อมใช้นะครับ เป็นกระบะดำเหล็กแบบสมิธนะครับ ทั้งสามคันนะครับสภาพพร้อมใช้สนใจก็มาดูรถกันนะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ หรือคุณลูกค้าอยากจะได้รูปภาพวิดีโอเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่มีไลน์ก็โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สี่ แปด หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง นะครับมีไลน์นะครับ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอดอนเจดีย์นะครับ รถสามคันนี้จอดอยู่ที่เดียวกันนะครับ สองคันนี้สั่งสีพิเศษมานะครับเป็นสีขาวมุกชุดแต่งชุดแต่งก็จัดเต็มนะครับ ราคาคันละ เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ เพราะคันนี้เอกสารทะเบียนเต็มทั้งคู่เลยนะครับทั้งสามคันเลยนะครับ ชุดแต่งก็จัดไว้เต็มหมดแล้วนะครับสภาพยางก็ เปลี่ยนใหม่อยู่นะครับ ลูกดำปั๊มปั่นใหม่นะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สั่งสีขาวพิเศษมานะครับ เป็นสีขาวมุกทั้งสองคันนะครับ ส่วนคันสีชมพูก็เป็นสีสีชมพูเป็นสีรูไซส์นะครับ สั่งพิเศษมาเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์เป็นระบบเฟอร์นิเจอร์ภายในหัวเก๋งทุกอย่างก็ครบหมดนะครับ ชุดแต่งก็จัดกันเต็มแล้วนะครับ ทั้งสามคันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอ แต่รถหกล้อดัมต่อใหม่อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ก็มีทั้งหมดสามคันนะครับ สนใจก็มาเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ก็ได้อยู่คันละประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เครดิตโดยรวมก็ต้องเช็คกันดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นลงก็หลักหมื่นนะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ ทั้งสองคัน ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่เลยครับ พื้นสวยๆนะครับ จอดเปื้อนฝุ่นเฉยๆนะครับ มีรถบรรทุกอ้อยวิ่งผ่านไปมาก็ขี้ฝุ่นก็จะลอยมาเกาะเปื้อนหน่อยนะครับ สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนยางใหม่นะครับ นี่ครับกันฝุ่นชุดใหญ่จัดเต็มนะครับ ท่อก็เป็นตัว เอส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รับไปก็ไปวิ่งงานได้เลยนะครับ ต่อใหม่นะครับ ต่อใหม่เขียนแบบ ภาษีเต็มพร้อมพรบนะครับ เขียนแบบเรียบร้อยนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ สองคันนี้นะครับ เป็นสีขาวมุกนะครับ เวลาถ่ายเป็นวิดีโอหรือภาพถ่ายออกมาก็จะแลดูเป็นสีขาวธรรมดานะครับ ถ้าคุณลูกค้าเห็น ในช่วงตอนเย็นๆเช้าๆนะครับ หรือว่ามาดูตัวจริงนะครับ สีก็จะไม่ จะไม่ดูธรรมดาแบบนี้นะครับ เพราะเป็นสีขาวมุกจะดูขึ้นตานะครับ ดูแล้วก็จะสวยแวววาวกว่านี้เยอะนะครับ ถ้าเกิดว่า ได้พบเห็นตัวจริงนะครับ คันนี้เป็นสีชมพูนะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ เอฟ หนึ่ง เจ นะครับ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ เอฟ เอฟ หนึ่ง เจ นะครับ รหัสคัสซี เครื่องยนต์เป็น เจ โอ แปด ซี นะครับ สองร้อยสิบ แรงม้า คันนี้ก็จัดเต็มนะครับ ชุดแต่งนะครับ สีก็สั่งพิเศษมานะครับ เป็นสีรูไซส์ สีชมพูรูไซส์นะครับ กันชนก็ย้ำทั้งสามคันนะครับ เป็นกันชนไม่บังโคลนนะครับ ขอโทษนะครับ บังโคลนก็เป็นบังโคลนแบบย้ำทั้งสามคันนะครับ กันฝุ่นก็แบบจัดเต็มทั้งหมดนะครับ คุณลูกค้า รับไปก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องดีครับคัสซีสวยนะครับคัสซีไม่มีหักมีขาดไม่มีดามเลยนะครับคัสซีสวยๆทั้งนั้นนะครับ พอรถชุดนี้เป็นรถทีแรกก็เป็นรถล่องเป็นแบบแบบตู้แบบกระบะนะครับ ก็มายกตู้ลงกระบะลงก็ เอามาต่อดัมนะครับ ไม่ใช่ซื้อรถจอดรถจอดทิ้งนะครับ อันนี้เป็นรถที่วิ่งงานอยู่นะครับ มาตัดล่นช่วงแล้วก็เขียนแบบ คือเป็นรถที่วิ่งขับได้ทุกคันนะครับ ก่อนที่จะต่อดัมนี่นะครับ เป็นรถที่วิ่งงานอยู่นะครับ ก็เอามาตัดล่นช่วง เขียนแบบ นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมหมดเลยนะครับ เป็นรถห้างทั้งสามคันนะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมหัวเดิมนะครับ ก่อนที่จะมาทำดัมก็มี เป็นแบบรถล่องนะครับ ก็ใช้งานอยู่ปกติ ก็มาเปลี่ยนรูปแบบใหม่เป็นรถดัมทั้งสามคันนะครับ คันนี้รหัสคัสซีเป็น เอฟ เอฟ หนึ่ง เจ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ คันนี้ราคา แปดแสนสี่หมื่น นะครับ เครื่องยนต์ สองร้อยสิบ แรงม้า ส่วนสองคันนี้ก็คันละ เจ็ดแสนเก้าหมื่น นะครับ รหัสคัสซีเป็น คันสีขาวนะครับ รหัสคัสซีเป็น เอฟ เอฟ สาม เอช นะครับ ภายในครบทั้งสามคันนะครับ เฟอร์นิเจอร์ก็ ครบครบนะครับ แอร์ติดตั้งใหม่ทั้งสามคันนะครับ แอร์เย็นทั้งสามคันนะครับ สนใจก็มาชมรถกันนะครับ มาจุดเดียวก็ได้ชมรถ ถ้าคุณลูกค้าสนใจจะชมเป็นรถดัมหกล้อดัมยางใหญ่นะครับ ก็จะได้ชมกันถึงสามคันอยู่ในจอดอยู่ในจุดเดียวกันนะครับ เป็นรถห้างนะครับล้อใหญ่ยางใหญ่เป็นยางเก้าร้อยนะครับ ทั้งสามคัน ต่อใหม่ทั้งสามคันนะครับ ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ เอกสาร ทะเบียนพรบเต็มนะครับ เขียนแบบเรียบร้อยนะครับ คุณลูกค้ารับไปก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ เอกสารพร้อมจริงๆนะครับ ทะเบียนเต็มเต็มเต็มหมดเลยนะครับ ทั้งสามคัน เป็นกระจกไฟฟ้าสองคันนะครับ แต่งกันไว้ทั้งสามคันไม่ไม่มีด้อยกว่าคันคันไหนด้อยกว่ากันเลยนะครับ สภาพสูสีกันทั้งหมดเพราะเป็นรถต่อใหม่ทั้งหมดนะครับ เครื่องดีทั้งสามคันคัสซีสวยทั้งสามคัน ภายในเบาะก็มาหุ้มกันใหม่นะคันนี้ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ รหัสแคสซีเป็น เอฟ เอฟ สาม เอช นะครับ สีขาวสองคันนะครับ รถห้างหัวเกียร์เครื่องเดิมนะครับ สวยๆพร้อมใช้นะครับ ต่อใหม่ อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอดอนเจดีย์นะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ก็โทร ศูนย์ เก้า สอง หก หก เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เก้า ก็ได้นะครับ นี่แหละครับ กระบะทรงสวยๆทั้งสามคันนะครับ สวยแบบแยกไม่ออกนะครับ สนใจก็มาดูมาชมกันนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ แต่งถึงจริงเลยนะครับ สามคันนี้นะครับ เล็กๆน้อยๆรายละเอียดเก็บไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ความสวยก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ลูกดำปั๊มปั่นใหม่นะครับ เครื่องแน่นฟิตทุกคันนะครับ เครื่องไม่มีหลวมเลยสักคันเดียวนะครับ ภายในหัวเก๋งก็ครบๆนะครับ ส่วนแอร์ติดมาใหม่ทั้งสามคันนะครับ จะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตามมาอยู่ทางช่อง YouTube และ Facebook นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้อาจจะไม่ตรงสายงานของท่านนะครับ เผื่อท่านนั้นกำลังมองหารถพ่วงรถสิบล้อ หกล้ออะไรไปใช้งานนะครับ เผื่อแต่ยังไม่ตรงงานของท่านนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ ตรงจุดนี้ก็จะลงรถหลากหลายนะครับ สิบล้อ สิบสองล้อ รถพ่วง เครื่องจักรหนักประมาณนี้นะครับ จะนำเสนอกันอยู่เกือบจะทุกอาทิตย์นะครับ เป็นหกล้อ สิบล้อ รถพ่วงก็จะมีตลอดนะครับ เผื่อคลิปนี้ยังไม่ตรงสายงานของท่านที่กำลังมองหาอยู่ก็ฝากกดติดตามไว้นะครับ คลิปต่อๆไปก็อาจจะตรงสายงานของท่านนะครับ ถ้าคุณลูกค้าได้กดติดตามไว้นะครับ คลิปวิดีโอก็จะไปเด้งแจ้งเตือนที่เครื่องของท่านนะครับ เวลาผมนำเสนอนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ทุกๆท่านที่กดติดตามกันอยู่นะครับ คนไทยที่ทำงานต่างประเทศก็มีติดตามอยู่เยอะนะครับ ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ